จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนจะมาทำเมนู กุ้งผัดสตอ กะปินะคะ กุ้งผัด กะปิสตอ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีแม่งานหลักค่ะสตอ ตอนนี้เป็นภาคใต้แล้วนะคะ เป็นฤดูของสตอค่ะ ก็คือหาง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ส่วนผสมข้างอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกุ้ง หรือใครจะใช้หมูใช้ไก่หรือใช้เนื้ออย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมพริกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กะปิค่ะ กะปินี้ก็ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนกันนะคะ ภาคใต้มีดีที่กะปิสตอ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำเนียนพามาละลายกะปินะคะ โอเคค่ะ ละลายนะคะ เริ่มจาก น้ำมันนะคะ ใส่กระทะตั้งเตาเรียบร้อย พอเราเห็นแล้วว่าน้ำมันเริ่มมีความร้อนนะคะ ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันแอนร้อนมาก ถ้าสตอหล่นไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ผัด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  วัตถุดิบต่อไปนะคะ ใส่กะปิที่ละลายน้ำไว้ มันก็จะมีกระเด็นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำกับน้ำมันนะคะ เป็นเรื่องปกติ ให้กะปิเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ วัตถุดิบต่อไปนะคะ เราใส่กุ้ง แล้วก็ผัดนะคะให้คลุกเคล้ากันหน่อย เราจะเริ่มเห็นว่ากระทะแห้งนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ น้ำไอใส่ถ้วยที่ ใส่กุ้งไว้ ต่อไปใส่สตอ แล้วก็ผัดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่พริกสดนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็เรารอให้น้ำแห้งอีกหน่อยนะคะ แล้วก็กุ้งสุกอีกนิดนึงแล้วแต่ชอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป การนำลงท้องนะคะ คือการชิมของแอนเองค่ะ โอเคค่ะสำเร็จผลแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ซูมขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมแล้ว นี่นะคะ แอนเป็นคนกินสตอไม่ค่อยได้อะค่ะ ก็จะเน้นกุ้งนะคะ แต่สตอ2เม็ดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าเบาๆก่อนนะคะ ขออนุญาตชิมกุ้งก่อนนะคะ ละมุนค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่เค็มมากเกินไป ถ้าสมมติว่าใครเพื่อนๆคนไหนอยากเหมือนปรุงรสอาหารตามที่ชอบได้เลย คือใส่น้ำตาลใส่เกลืออะไรเพิ่มแต่ว่าแนะนำไม่ควรจะใส่เกลือแล้ว เพราะว่ากะปิภาคใต้อะค่ะ มีรสชาติเค็มอยู่แล้ว
ขอชิมสตอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะสตอนะคะ สตอเพียวๆ ไม่ถนัดเลยอะค่ะ เป็นอะไรที่ไม่ถนัดเลยอะสตอค่ะไอ้เรื่องแบบอ่อนๆนะคะ เขาก็จะมีความละมุนของความเป็นสตอ โอเคค่ะ
แอนโอเคไหม
แอนโอเคค่ะ กินเปล่าก็ดีนะคะ กินกับข้าวสวยก็ยิ่งฟินนะคะ เจอกันไปในกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนะคะ ฝาก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้มือใหม่หน่อยนะคะ แอนโอเคค่ะ บาย.